เรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วโลก
ถนนกินคนสายเมรุหนองกระทุ่ม ชลบุรี พีท พนักงานขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ วัย 35 ปี เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางใดๆ ชีวิตของเขาคือการส่งสินค้าให้ทันเวลา คืนนี้เขาได้รับมอบหมายให้ขนตู้สินค้าขนาดใหญ่ จากท่าเรือแหลมฉบัง และต้องใช้เส้นทางลัดที่น่ากลัวที่สุดในย่านนั้น คือ ถนนกินคนสายเมรุหนองกระทุ่ม ถนนสายนี้เป็นถนนเก่าแก่ ตัดผ่านป่าช้าและเมรุเผาศพเก่าของวัดหนองกระทุ่ม มันเป็นถนนที่มืดสนิท สองข้างทางเป็นป่าและป่าช้าที่ถูกทิ้งร้าง ตำนานเล่าว่า ถนนสายนี้ถูกสร้างทับเส้นทางขนศพโบราณ และมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซ้ำๆในช่วงเวลาเดียวกัน ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณผู้ตายจะมาทวงความยุติธรรมจากคนขับรถที่ผ่านไปมา คำสาปที่โด่งดังที่สุดคือ ไม่เคยมีใครรอดชีวิตหลังตี 3บนถนนสายนี้ เพราะตี 3คือช่วงเวลาเปิดประตูผี ที่วิญญาณจะออกมาตามหาคนขับคนต่อไป 2:30 นาที รถบรรทุกของพีทวิ่งเข้าสู่ถนนสายเมรุหนองกระทุ่ม ท้องฟ้ามืดสนิท พีทเร่งความเร็วเพื่อให้พ้นจากถนนสายนี้ก่อนตี 3ขณะที่รถกำลังวิ่งผ่านเมรุเผาศพเก่า พีทเห็นแสงไฟสีแดงวูบวาบ คล้ายไฟจากกองเพลิง อยู่ห่างออกไปข้างหน้า แล้วพีทก็ได้ยินเสียง เสียงนั้นเหมือนคนกำลังร้องเพลงอย่างโหยหวน เพลงนั้นเป็นเพลงสวดศพโบราณ แต่ร้องด้วยทำนองที่ผิดเพี้ยน พีทลดความเร็วลง เขามองไปที่ข้างทาง เขาเห็นเงาตะคุมคุมจำนวนมากกำลังยืนเรียงกันอยู่ข้างป่าช้า เงาเหล่านั้นกำลังโบกมือเรียกเขา พีทตัดสินใจไม่สนใจ เขาเหยียบคันเร่งหนีอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น พีทรู้สึกว่ารถกระตุกอย่างรุนแรง เหมือนเขาชนอะไรบางอย่างที่หนักมาก พีทเบรกอย่างกระทันหัน เขาลงจากรถ หัวใจของเขาเต้นรัว เขาเดินไปดูที่ท้ายรถ เขาไม่พบร่องรอยการชนใดๆ ถนนว่างเปล่า แต่ที่รถของเขามีกลิ่น กลิ่นที่น่าสะอิกสะเอียนที่สุดที่เขาเคยได้กลิ่น กลิ่นศพไหม้ผสมกับกลิ่นธูปและกลิ่นคาวเลือด กลิ่นนั้นรุนแรงมากจนแทบจะอาเจียน พีทรีบกลับขึ้นรถแล้วขับหนีไปอย่างรวดเร็ว แต่กลิ่นนั้นยังคงอยู่ กลิ่นศพไหม้ลอยคลักคลุ้งอยู่ในห้องโดยสาร เหมือนมีศพที่ถูกเผาอยู่ในรถของเขา 2:50 นาที เหลืออีก 10 นาทีจะถึงตี 3พีทพยายามขับรถให้เร็วที่สุด ทันใดนั้น พีทมองไปที่กระจกมองหลัง เขาเห็นเงาผู้ชายในชุดขาวเปื้อนเขม่าวไฟกำลังนั่งอยู่ที่เบาะหลังของเขา เงาผู้ชายกำลังไอคอแคก แล้วมีควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากปากของเขา เงาผีกำลังยื่นมือที่ไหม้เกรียมมาที่ลำคอของพีท พีทกรีดร้อง เขาหักพวงมาลัยไปมาอย่างรุนแรง รถบรรทุกเสียหลักไปชนกับต้นไม้ข้างทางเบาๆ เงาผีหายไปแล้ว แต่พีทเห็นรอยนิ้วมือไหม้เกรียมติดอยู่ที่เบาะหลังของเขา รอยนิ้วมือนั้นเป็นเครื่องหมายที่ผีทิ้งไว้ 3 นาฬิกา เข็มนาฬิกาชี้ที่ตี 3ตรง พีทยังคงอยู่บนถนนสายเมรุหนองกระทุ่ม เขาทำผิดคำสาปแล้ว ทันทีที่ถึงเวลาตี 3พีทรู้สึกว่าอุณหภูมิในรถลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วความเงียบที่น่ากลัวก็เข้าปกคลุมทุกอย่าง แล้วพีทก็ได้ยินเสียงผู้คนจำนวนมากกำลังพูดคุยกันดังมาจากรอบตัวเขา เสียงนั้นไม่ชัดเจน แต่มีหลายเสียงพูดพร้อมกัน เขาไม่รอดแล้ว เขาอยู่หลังตี 3เขาต้องมาเป็นพวกเรา เขาคือคนขับที่มาถึงเมรุใหม่ พีทมองไปที่กระจกข้าง เขาเห็นเงาคนจำนวนมากกำลังเดินตามรถเขามาเป็นแถว เงาผีเหล่านั้นมีร่องรอยการถูกรถชน บ้างก็ถูกไฟไหม้ เงาผีเหล่านั้นกำลังตามหลังไวเกอร์เขาอยู่ตลอดเวลา พวกเขาใช้รถของพีทเป็นพาหนะในการเดินทาง พีทเหยียบคันเร่งหนีสุดกำลัง เขาขับรถออกจากถนนสายเมรุหนองกระทุ่มได้ในที่สุด แต่เมื่อเขาออกมาถึงถนนใหญ่ เขาก็มองเห็นเงารถบรรทุกขนาดใหญ่กำลังวิ่งตามเขามาอย่างรวดเร็ว เงารถบรรทุกผีนั้นมีเปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากด้านล่าง รถบรรทุกผีพยายามจะชนรถของพีทจากด้านหลัง มันต้องการให้เขาตายด้วยอุบัติเหตุ เหมือนกับผู้ตายคนอื่นๆ บนถนนสายนั้น
พีทรอดชีวิตมาถึงบ้านได้ แต่เขาไม่กล้ากลับไปขับรถอีกเลย เขาจอดรถบรรทุกไว้ที่บ้าน แต่วิญญาณหมู่จากถนนกินคนได้ติดตามเขามาถึงบ้านแล้ว บ้านของพีทเริ่มมีความผิดปกติเกี่ยวกับไฟและความร้อนทันที กลิ่นควัน พีทได้กลิ่นควันไฟและกลิ่นศพไหม้ลอยคละคลุ้งอยู่ในบ้าน ไฟดับ ไฟฟ้าในบ้านของเขาจะดับลงทุกครั้งที่ถึงเวลาตี 3แล้วความร้อนก็จะเข้ามาแทนที่ รอยไหม้ พีทพบรอยไหม้สีดำเป็นรูปเท้าคน ปรากฏอยู่บนพื้นบ้าน คืนนั้น พีทนอนไม่หลับ เขาได้ยินเสียงคนกำลังเดินวนเวียนอยู่รอบเตียงของเขา เสียงนั้นเหมือนเสียงเท้าที่เปื้อนเขม่าวไฟย่ำอยู่บนพื้น พีทมองไปที่ปลายเตียง เขาเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวที่ถูกไฟไหม้กำลังยืนอุ้มซากทารกที่ไหม้เกรียมอยู่ ผีผู้หญิงยื่นมือที่ไหม้เกรียมมาที่พีทแล้วพูดด้วยเสียงที่อ่อนหวานแต่เต็มไปด้วยความอาฆาต เธอมาเป็นพ่อให้ลูกฉันสิคะ ลูกฉันตายเพราะไฟ เธอต้องมารับกรรมนี้ แทนคนขับรถที่ทิ้งฉันไว้ที่เมรุ ผีสาวต้องการให้พีทถูกไฟไหม้ตายเหมือนที่เธอตาย พีทรู้ว่าเขาต้องชดใช้ เขาตัดสินใจกลับไปที่วัดหนองกระทุ่ม เพื่อทำพิธีดับไฟอาฆาต เขาไปหาพระอาจารย์ที่วัด พระอาจารย์บอกพีทว่า วิญญาณหมู่ที่ถนนนั้นต้องการความสงบและการชดใช้จากผู้ที่ลบหลู่พวกเขา พีทต้องทำพิธีดับไฟกองฟอนที่เมรุเก่า ซึ่งเป็นศูนย์กลางของวิญญาณทั้งหมด ตี 2:30พีทไปถึงเมรุหนองกระทุ่มพร้อมกับพระอาจารย์ เมรุนั้นมืดสนิท แต่มีความร้อนแผ่ออกมาอย่างชัดเจน ทันใดนั้น เงาผู้คนจำนวนมากก็ปรากฏร่างขึ้นรอบตัวพีท เงาเหล่านั้นกำลังจ้องมองเขาด้วยความโกรธแค้น ผีผู้หญิงชุดขาวที่อุ้มทารก เดินออกมาจากเมรุ เธอจ้องมองพีท เธอกล้ามากที่กลับมาที่นี่ เธอต้องถูกเผาที่นี่เพื่อปลดปล่อยเรา ผีผู้หญิงใช้พลังงานของเธอดึงไฟที่มองไม่เห็นออกมาจากเมรุ ไฟนั้นล้อมรอบตัวพีท พีทรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะถูกไฟคลอก พระอาจารย์รีบท่องมนต์แล้วปาน้ำมนต์ใส่เมรุเผาศพ ซู ทันทีที่น้ำมนต์สัมผัสเมรุ เปลวไฟที่ล้อมรอบพีทก็ดับลงทันที แล้วความร้อนก็หายไป ผีผู้หญิงและวิญญาณหมู่ก็กรีดร้องอย่างโหยหวน แล้วสลายตัวไปในความมืด พีทรอดชีวิต เขากลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ แต่เขาไม่กล้าเดินทางคนเดียวอีกเลย และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ เขาได้กลายเป็นผู้เฝ้าของถนนกินคนสายเมรุหนองกระทุ่มแล้ว ทุกครั้งที่ถึงเวลาตี 3พีทจะตื่นขึ้นมาด้วยกลิ่นธูปและกลิ่นควันไฟที่ลอยมาจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน แล้วเขาก็จะฝันถึงถนนสายเมรุหนองกระทุ่ม เขาจะเห็นเงารถบรรทุกผีกำลังวิ่งวนไปมาบนถนนนั้น เขาต้องเฝ้าดูเหยื่อคนต่อไปที่จะขับรถมาถึงที่นั่นหลังตี 3 พีทต้องอยู่กับความเย็นเยือกและกลิ่นไฟที่ตามหลังวัยเขาอยู่ตลอดชีวิต เขาได้กลายเป็นคนขับรถคนสุดท้ายที่รอดตายจากถนนสายนั้น แล้วเขาต้องทำหน้าที่เตือนคนอื่นๆ ให้รู้ถึงคำสาปที่ว่า ไม่เคยมีใครรอดหลังตี 3ไปจนกว่าชีวิตเขาจะสิ้นสุด แล้ววิญญาณของเขาก็จะกลายเป็นคนขับรถคนต่อไป บนถนนสายมรณะนั้นอย่างถาวร แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีอยู่จริงไหม คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องได้นะคะ อยากฟังเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง @เรื่องลี้ลับ789 ด้วยนะคะ